สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส เรียกได้ว่าสุดในซีรีส์ วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า จริงๆครับ กับ All New Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า เอ็ม ที่เป็นตัวท็อปของโฉมนี้ เปิดตัวในประเทศอินเดียเป็นที่แรกในโลกอย่างเป็นทางการแล้ว โดยนอกจากมันจะมีงานดีไซน์ที่โดนใจใครหลายๆคนนะครับ มันยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ระดับท็อปอีกหลายอย่างด้วย All New Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า เอ็ม จะมาพร้อมกับฟีเจอร์อย่าง ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบหัวกลับ Upside Down ระบบเบรก ABS ทางด้านหน้าและด้านหลังของตัวรถนะครับ ระบบ แทรคชั่นคอนโทรล ป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบนี้จะทำการปรับการทำงานของล้อหน้าและล้อหลังให้มีความสัมพันธ์กันเมื่อเจอทางที่ลื่นๆ หรือว่าทางที่มีทรายนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เสียอาการแต่อย่างใด ซึ่งระบบนี้สามารถเลือกเปิดหรือว่าปิดก็ได้ครับ นอกจากนั้นแล้วตัวรถยังมีการติดตั้ง Quick Shifter สำหรับการเพิ่มเกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์มาให้ด้วย ซึ่งมันจะมีประโยชน์เป็นอย่างมากในการไต่ความเร็วอย่างต่อเนื่อง และยังมีระบบ Assist and Slipper Clutch ป้องกันท้ายปัดขณะที่เราลดเกียร์ลงอย่างกระทันหันมาให้ด้วยครับ และก็ยังมีระบบ Y Connect สำหรับการเชื่อมต่อหน้าจอแสดงผลกับสมาร์ทโฟน เพื่อนำทางและแสดงการแจ้งเตือนต่างๆ ตัวรถจะมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ สอง โหมดด้วยกันนะครับ ก็คือ Street Mode สำหรับถนนทั่วไป และก็ Track Mode สำหรับสนามแข่ง ซึ่งมันไม่ได้เป็นโหมดที่จำกัดการปล่อยพละกำลังของตัวรถแต่อย่างใดนะครับ แต่จะเป็นการแสดงผลที่แตกต่างกันบนหน้าจอ อย่างใน Street Mode จะแสดงการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงโดยเฉลี่ย ความเร็วเฉลี่ย อุณหภูมิเครื่องยนต์ และพลังงานแบตเตอรี่ ส่วน Track Mode จะแสดงผลของเวลารอบล่าสุด ความเร็วสูงสุดต่อรอบ ซึ่งตรงนี้จะต้องรอดูรายละเอียดการทำงานแบบเต็มๆอีกครั้งนะครับ สเปคเครื่องยนต์นั้นจะมาในพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี Single Overhead Camshaft สี่ วาล์ว หนึ่ง สูบ จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด ระบายความร้อนด้วยของเหลว แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สิบแปดจุดหก ตัวที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที และทอร์กสูงสุดอยู่ที่ สิบสี่จุดหนึ่ง นิวตันเมตรที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ หก สปีด พร้อมระบบวาล์วแปรผัน วี วี เอ ที่จะทำให้ตัวรถมีอัตราเร่งที่มีประสิทธิภาพในทุกๆย่านความเร็วครับ ราคาของ All New Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า เอ็ม ที่เปิดตัวในอินเดียนั้นนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นห้าร้อย บาท ซึ่งปกติแล้วโครงสร้างราคาของประเทศอินเดียนั้นจะต่ำกว่าประเทศอื่นส่วนมากอยู่แล้ว ดังนั้นหากมีการเปิดตัวในประเทศไทยเรา ก็น่าจะมีราคาที่ทะลุ หนึ่งแสน บาทครับ มารอลุ้นกันในช่วงปลายปีนี้กับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ประเทศไทย สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส